ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานสิ่งของมอบแก่ประชาชนที่ประสบภัยในพื้นที่ตำบลมูโนะจากเหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ประชาชนผู้ประสบภัยในพื้นที่ตำบลมูโนะจากเหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดที่โรงเรียนบ้านมูโนะตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสโดยองคมนตรีได้ประชุมติดตามสถานการณ์ความคืบหน้าในการให้ความช่วยเหลือประชาชนและเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวนสามร้อยห้าสิบชุดมอบแก่ประชาชนและเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้เสียชีวิตจากภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินเหตุอัคคีภัยจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์แก่ญาติผู้เสียชีวิตจำนวนห้าคนคนละ หนึ่งหมื่น บาทองคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสห่วงใยความว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญสิ่งของพระราชทานมามอบเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นกำลังใจให้สามารถผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ด้วยดีทรงห่วงใยประชาชนที่ประสบภัยและทรงรับสั่งให้เตรียมความพร้อมติดตามสถานการณ์ต่างๆเพื่อบรรเทาทุกข์และสามารถให้การช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีทั้งนี้ทรงให้ติดตามความช่วยเหลือฟื้นฟูสภาพกายฟื้นฟูจิตใจของประชาชนที่ประสบภัยในพื้นที่บ้านหมู่โนะพร้อมทั้งทรงพระราชทานกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่หน่วยงานทุกภาคส่วนที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ขอให้ดำเนินการเร่งรัดให้การช่วยเหลือแก่ประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถด้วยพระราชปณิธานอันแน่วแน่ที่จะทำให้ประเทศชาติมีความมั่นคงประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นพร้อมนี้ขอเชิญชวนจิตอาสาทุกคนให้ช่วยดูแลประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กผู้พิการผู้สูงอายุเพื่อให้เกิดความรักความสามัคคีเกิดกับประชาชนในชาติทุกคนด้วยพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ขอให้ทุกคนพร้อมใจกันคิดดีทำดีเป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติต่อไป ด้านนางสาวอนัชชาสามานุงอายุ สามสิบเก้า ปี หนึ่งในประชาชนที่มารับสิ่งของพระราชทานกล่าวว่านับเป็นพระมหากรุณาธิคุณจากในหลวงที่ทรงเห็นความทุกข์ยากของชาวมูโนะซาบซึ้งใจเกินจะบรรยายในคำพูดขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่นับถือขอให้คุ้มครองพระองค์ท่านและขอให้ทรงพระเจริญด้านนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสกล่าวว่าสำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาแรงระเบิดทำให้เกิดความเสียหายเป็นบริเวณกว้างมีผู้เสียชีวิตจำนวน สิบเอ็ด คนอยู่ระหว่างพิสูจน์อัตลักษณ์ สอง คนมีผู้บาดเจ็บ สองร้อยเก้า คนบ้านเรือนเสียหาย สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด หลังคาเรือนประชาชนได้รับความเดือดร้อน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า คนรถยนต์ สามสิบเก้า คันรถจักรยานยนต์ สิบห้า คันรถบรรทุก หก คันรถไถ หนึ่ง คันรถจักรยาน หนึ่ง คันโรงเรียน สาม แห่งอบต.มูโนะ หนึ่ง แห่งจังหวัดนราธิวาสได้จัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์และศูนย์พักพิงมีผู้พักพิง หก ครอบครัว สามสิบสาม คนและจัดตั้งโรงครัวพระราชทานอีกทั้งร่วมกับทุกภาคส่วนและประชาชนจิตอาสาให้การช่วยเหลือประชาชนในด้านต่างๆอย่างเต็มที่
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช